ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปพร้อมคำถามที่ดังสนั่น เมื่อน้ำชาชีรณัฐพาลูกชายน้องน้ำทะเลไปร้านอาหาร แล้วปล่อยให้ลูกชายเทน้ำจิ้มเล่นจนหมดขวด ดราม่ามารยาทสาธารณะ food waste และความรับผิดชอบของผู้เป็นแม่ ถูกท้าโถมใส่เธอทันที แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่สังคมกำลังโกรธอยู่นั้น อาจไม่ใช่พฤติกรรมจริงของเด็ก แต่เป็นคอนเทนต์ที่ถูกจัดฉากขึ้นมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำชี้แจงสองฉบับของน้ำชาชีรณัฐที่เปลี่ยนมุมมองของดราม่าทั้งหมด เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนอะไรให้กับวงการคอนเทนต์ ไปดูกันครับ เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อมีการเผยแพร่คลิปที่น้องน้ำทะเลกำลังสนุกกับการเทน้ำจิ้มจนพื้นโต๊ะเลอะเทอะเต็มไปหมด ทันทีที่คลิปถูกปล่อยออกมา คลื่นคำวิจารณ์ก็ถาโถมใส่น้ำชา คอมเมนต์หลักๆที่ถูกพูดถึงคือ Food Waste นะคะ ไม่เตือนไม่บอกลูกเลยเหรอ และคำยอดฮิตคือ ลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน ความโกรธของชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่การปล่อยปละละเลย และการไม่เห็นคุณค่าของอาหาร ซึ่งเป็นประเด็นอ่อนไหวในสังคม และแน่นอนว่าน้ำชาไม่ได้นิ่งเฉย เธอได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในโพสต์ต้นทาง โดยชี้แจงว่า ลูกสนุกเกินไปจริง ๆ แม่ชาก็เก็บกวาดและชดเชยให้ทางร้านเรียบร้อย พร้อมบอกว่าได้คุยกับลูกถึงสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้แล้ว ก้าวข้ามดราม่า วีไวโอเลตกลับมาเคลื่อนไหว โพสต์คลิปรวมเสียงร้องสด โชว์คุณภาพแบบไร้การปรุงแต่ง พร้อมย้ำชัด วันนั้นขอไม่นับจริงๆ เพราะแค่พยายามจะลิปซิงค์ไม่ได้ตั้งใจร้อง งานนี้เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนเพลงและคนในวงการอย่างท่วมท้นเลยครับ ประเด็นจึงเปลี่ยนจากมารยาทพ่อแม่ไปสู่จรรยาบรรณของนักสร้างคอนเทนต์ น้ำชาได้ยอมรับและขออภัย โดยระบุว่าจะปรับปรุงวิธีการนำเสนอคอนเทนต์ให้รอบคอบและเหมาะสมยิ่งขึ้น คำถามที่ตามมาคือ ในยุคที่คอนเทนต์ต้องดึงดูด ต้องสร้างไวรัล การใช้ภาพลักษณ์ของลูกและประเด็นอ่อนไหวอย่าง Food Waste มาเป็นส่วนหนึ่งของ brief งาน โดยที่ผู้ชมไม่ได้ทราบตั้งแต่ต้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ การกระทำนี้ชี้ให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างชีวิตจริงกับภาพที่ถูกสร้างขึ้น ที่คนดูมักจะตัดสินทันที ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ผู้สร้างคอนเทนต์ยุคนี้ต้องเผชิญ สิ่งที่น่าสนใจคือ ส่วนสุดท้ายของจดหมาย นอกจากจะน้อมรับและขออภัยแล้ว น้ำชายังได้ส่งสัญญาณเตือนอย่างชัดเจนถึงชาวเน็ตด้วยว่า เธอขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่เป็นการดูหมิ่น หรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุตรหรือครอบครัว และหากมีข้อความที่เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หรือหมิ่นประมาท เธอจำเป็นต้องพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย เพื่อปกป้องครอบครัว นี่คือการแสดงจุดยืนที่ว่า ถึงแม้จะผิดพลาดในการนำเสนอคอนเทนต์ แต่การใช้ถ้อยคำรุนแรงเกินกว่าเหตุในการวิจารณ์ ก็อาจนำไปสู่การฟ้องร้องทางกฎหมายได้เช่นกัน
ดราม่าของน้ำชา ชีรณัฐได้จบลงด้วยการชี้แจงที่ชัดเจนว่า นี่คือคอนเทนต์ และกลายเป็นบทเรียนสำคัญให้กับวงการ ทั้งเรื่องความรับผิดชอบในการสร้างภาพลักษณ์ และการแยกแยะระหว่างชีวิตจริงกับงานโฆษณา คุณคิดว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้เกินขอบเขตไปหรือไม่ และการชี้แจงของน้ำชาสามารถกู้ภาพลักษณ์กลับมาได้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ประเด็นร้อนแบบเจาะลึก